พี่น้อง ลูกสาวข่อย ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปเทิงต้นไม้แล้ว ว่าล่ะ จัสมิน ลงมาเดี๋ยวนี้ ลงมาเดี๋ยวตก ลงมาลงมาถ้าแต่มีงูเฮ็ดจังไดล่ะข้างบนน่ะหืม หืมเดี๋ยวงูสิตอดเร็วๆลงมาเร็วๆ ลงมาลงมา ลงมาเร็วลงมาลงมาเล่นข้างล่างดีกว่าเร็ว เร็วๆเร็วๆลงมาลงมามีบอกว่าลงมาแล้ว Get down, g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 et down เร็ว มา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 ไม่จับมันแล้ว จ้าลงมาลงมาลงมาลงได้ป่ะลูกเอาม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 านี่มาเร็ว จ้า เร็ว ลงไม่ได้เหรออ๋อมามามาเร็ว โอ้ยหล่ะลงมาได้แต่มามานี่ไม่ไม่ไม่ช่วยมา ขึ้นไปทำไมล่ะขึ้นไปทำไมฮะ ลงมาลงมาไม่ต้องปีนขึ้นไปอีก ลงมาเร็วๆ <laughs> อีขี้ดื้อน้อย เป็นกระรอกบ่ฮะ เป็นกระรอกหรือเป็นลิงเนี่ยฮะ <laughs> ลงมาเร็วๆ เร็วๆเร็วๆ โอ้ย ขี้ดื้อแห้ง หาหาทางลงได้บ่ล่ะ หาทางลงได้ไหมจ๊ะ มาลงมาเรามีซอยมานี่มานี่แล้ว ลงมาลงมาลงมา ข้ามข้าม ข้าม ข้ามแล้ว มาเนี่ย เดี๋ยวลงมาแล้ว เดี๋ยวลงมา ลงมาลงมา เป็นยังไงหาหม่องลงมาได้ เอาปะนี่ล่ะนอนอยู่นี่ล่ะแมลงอ่ะ นอนอยู่นี่ล่ะข้าวข้าวว่าต้องกินน้ำไม่ต้องกิน จับกินแมลงนะโอเค เออลงมาลงมาลงมา นั่นล่ะนั่นล่ะวันนี้บอกบอกแล้วว่าจะขึ้นไปจะขึ้นไปขึ้นแล้วมันมีปัญหาสิล่ะเออ เอาเอามาเนี่ยเอาหาหม่องลงมาถูกแล้วไปเลย อยากท้าทายขึ้นต้นไม้อืม ลงมาลงมา พอแล้วพอแล้ว ขี้ดื้อไงเอ้ยมามามานี่นี่คำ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  คุณผู้ชมคะ เจ้ามอก้าเจ้ามอค่าไม่ไม่กล้าขึ้นมาอ่ะอย่าลงมาแล้วหนูลงมานี่แล้ว อ่ะอันนี้จับมา มาไม่จับโอ้ มาเลยมานี่ ไม่เขาจับ มาแล้วแล้ว ลงมาเร็วเร็วเร็ว มันมีช่วยแล้วมันมีช่วยแล้วมันสูงอ่ะมันสูงถ้ากระโดดลงมามันสูง จะไปกัดกินนี่อย่างนั้นสกปรกนั่นนี่สนี่นี่นี่สกปรกนี่ นี่สกปรกนี่สกปรกรู้ไหม สกปรก ลงมา ขอบคุณนะคะคุณผู้ชม เราจัสมิน เดี๋ยวดูซิว่าหล่อนจะทำยังไงต่อไป หล่อนอยู่บนนี้ก็ปลอดภัยอยู่ เพราะว่าต้นไม้มันไม่ใหญ่มาก ไม่สูงมาก ก็ดีกว่าหล่อนจะวิ่งหนีไป ให้ รถชนข้างนอก ข้างนอกรถเยอะนะ อยู่บนอยู่บนนี้นะถ้าหนูไม่ลงมานะลูกนะเฮ้ยสงสัยเตรียมตัวจะจะลงอยู่อยากอยากลงมาอยู่ โอ้มาไม่ช่วยมาลูกมา กลัวเราจับแบบ จับแบบจับตัวตัวแล้วจะ ไม่ให้หล่อนคือจะเอาเข้าบ้านอะ มาลงมานี่นะนะ เดี๋ยวลงมาเร็ว ลงมาเร็วแจสมิน เร็วแมว แมว แมวมานี่มาลูกมา เอาไม่ช่วยมาเร็วลงมาเร็วเออยุหันละสนะบายบายก่อนบายบายคุณผู้ชมก่อน บายบายก่อนอ่าแล้วกระโดดลงมาให้คุณผู้ชมดูเร็วเร็วสูงนะเนี่ยหลายเมตรแล้วเนี่ยกระโดดไหวไหม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเอาแล้วแล้วหนึ่งสองสามบื้อ one two three เร็ว เอามาเนี่ยเอาหาทางลงมาได้เอา ว่าแน่ใจว่า สิโอเคป่ะเอาเอา เอามาเนี่ยเอาทางนี้สิทางนี้สิทางไหนทางไหนที่มันใกล้ทางนี้แหละทางนี้แหละเดินลงมาเร็ว เดินลงมาเร็วเดินลงมาเร็วเออเดินลงมาแล้วเดินลงมาเดินลงมา นี่ใกล้กว่าต่ำกว่าแล้ว ต่ำกว่าแล้วเดินลงมา ไอ้มินเดินลงมาเร็ว เดินลงเดินลงเร็ว ว่าต้องขึ้นไปอีกลงมาลงมา ลงมาเร็วๆ เอาใจช่วยอยู่ในลงมา เร็ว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 ลงมาลงมาลงมา โอ้ย ลิงหน่อยเอ้ยลิงน้อยกระรอกน้อย กระรอกน้อยเอ้ย จัสมิน ตีก้นกันนะฮะ ตีก้นคนกันนะฮะ มามามามีมาแล้วมามีเอาลงมาแล้ว มาแล้วมาข้ามข้ามข้ามแมวเร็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 ว โอเคนะคุณผู้ชมขอบคุณค่ะ ว้าว้าขึ้นไปแล้วขึ้นไปต่อแล้วก็ ยิ่งขึ้นยิ่งสูงยิ่งขึ้นยิ่งสูงแล้วจะลงมาได้ไงเอาเอาเอา ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยปกติแล้วมันจะมีรังนกที่คุณผู้ชมค่ะบางครั้งมีรังนกอยู่ตรงนี้แล้วมีแมวข้างบ้านนะเข้ามามันก็มาขึ้นเอาเนาะมันขึ้นเอารังนกเอาลูกนกนะ ตอนนี้มองขึ้นไปเหมือนไม่มี มันเป็นพุ่มเนาะ ก็โอเคขอบคุณนะคะเดี๋ยวให้น้องเขาเล่นไปก่อนเนาะขอบคุณค่ะ